Let's go. Thoughts can keep you down, pushing deep until you drown, or they can keep you up strong, focused on the now. Glass half full or has it been emptied out? Well, that's all up to you and your mind. Do you doubt anything, everything, not a thing. Make my thoughts work for me, manifest what I need, what I want, what I see. I could be anything, I attract all the things that I see. I believe I'll achieve as I breathe in and out again and again. I don't doubt, I sit and I plan and I found out that I can execute if I'm driven, if I listen, if I learn all the wisdom, read some books, something written, watch the best teach a system I invest. Never hidden, I ain't scared, ain't no chicken, I take dares. I'll be winning, you get back what you're giving. Find the reason that you're living, what you're good at, all your gifts and what you love. Take a risk and find out what you've been.
ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่ด้วยนะครับ ในเกมนี้นะครับผมได้เล่นเป็น Nakroth ในตำแหน่ง jungle นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าตัว Nakroth นะครับถือว่าเป็น jungle ที่เน้นความว่องไวมากๆ แล้วก็สามารถแบบว่าไปเติมเกมได้ไวมากนะครับ แต่ในกรณีที่เกมแย่เราก็อาจจะเน้นไปที่การ split lane ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเน้นไปที่การล้วงก่อนเพราะว่า offlane เราเป็นหยานนะครับ ก็จะยืนเลนนานนิดนึงแล้วก็ใช้การเงินเยอะนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นคนที่เล่นเยอะมากๆนิดนึงในช่วงต้นเกมเนาะโอเคพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันได้เลยครับ ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยว Nakroth เนี่ยส่วนมากก็จะเริ่มจากการฟาร์ม buff ฟ้าเนาะเดี๋ยวเราพุ่งตอน 27 วินะครับ จริงๆเนี่ยก็พูดแทบทุกคลิปแล้วนะ โอเคเราพุ่งแล้วก็ปาดไปได้เลยครับ คู่กลางเราเนี่ยเป็นแก๊กแล้วก็คิกซี่นะ ผมมองว่าถ้าเทียบกับคู่กลางฝั่งตรงข้ามที่เป็นนารีนแล้วก็ลิเลียนานะครับผมมองว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี damage ที่มากกว่า แล้วก็เหมือนจะ เล่นได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าแก๊กเราดึงแม่นไหมนะ ถ้าเกิดแก๊กเราดึงแม่นแล้วก็คิกซี่เรา skill ได้สวยนะครับ ก็จะสามารถกดดันฝั่งตรงข้ามได้ แต่ว่า โดยรวมแล้วนะครับ ยังไงก็คงต้องใช้ damage จากเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่คิกซี่แล้วก็แก๊กเป็นหลักนะครับ เราจะไปเติม damage จากการที่แก๊กดึงได้หรือว่าคิกซี่ยกได้นะ ประมาณนี้ อันนี้คือจากจินตนาการของเรานะ โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ แบบไม่ต้องรีบร้อนมาก จริงๆเนี่ยถ้าเข้าสู่late game เนี่ย ผมมองว่าทีมเราก็เก่งมากๆด้วยความที่เรามีหยางนะครับ แล้วก็มีไฮยาเตะที่มันแบบสามารถเอาตัวรอดได้ดีนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮีโร่ค่อนข้างจะต้นเกมนะครับ มีlate game ที่สุดก็น่าจะเป็นทางด้านของลิเลียนาแล้วก็เอลสูนะ ตอนนี้ก็ tag wave กลางครับ ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็เลย tag นะครับ แล้วก็เหมือนด้านล่างเนี่ยเขาจะเล่นนะ ผมก็เลยลงมาดูนิดนึงครับ แล้วก็มีอ้อยอยู่ด้วยนะจังหวะนี้เข้ามางัดให้ครับ แล้วคิกซี่เรายกสวยๆเลย แล้วก็ทีมเราเก็บยีน่ามาได้นะครับ
Dragon and Slayer
ผมมองว่าถ้าเกิดเราไปที่มังกรเนี่ยเราน่าจะไปทันนะ เอาแล้วฮายาไปช่วยเขาตีทำไมอะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยดิ จริงๆอะผมมาทันนะครับ แล้วก็ได้ panic ก่อน jungle เขานะ แต่ว่า ฮายาไปตีนะครับ อาจจะแบบไม่ได้มองแบบว่าเอ้ย jungle เรากำลังมานะ ก็กลายเป็นว่าแบบ นั่นแหละครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เฮ้ยเราเพื่อนเราดึงมาสวยมากๆครับ ดูดด้วยนะ ถึงอาดูอินเนี่ยจะเป็นแท้งนะครับ ก็ไม่รอดนะ ถ้าเกิดจะต้องโดนแบบนี้แบบเต็มๆนะครับ เรียกได้ว่าแบบ โดนต่อซีซีจนไม่ได้ขยับเลยนะ สถานการณ์ก็เป็นใจให้กับทีมเรามากๆครับ แล้วจังหวะนี้ผมงัดไปนิดนึงนะ เรียกได้ว่า เอ้ย เขายังจะสวนนะครับ แล้วก็เก็บคิกซี่เราไปได้นะ ผมก็เก็บเขาไปได้นะครับ แล้ว <laughs> จะวัดเหรออ้อย จริงๆเนี่ยตัว Nakroth เนี่ยก็มี damage เยอะมากๆนะครับ จะประมาท damage Nakroth ไม่ได้นะ เพราะว่าตัว Nakroth เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ปาดแรงมากๆนะครับ แล้วแก๊กดูดสวยๆอีกแล้วนะ ผมเข้ามาครับ จังหวะนี้ยกไปนิดนึง แล้วต้องตามไปเก็บอ้อยนะครับ แล้วก็เก็บมาได้ด้วยนะ สวยเลย แล้วกำลังจะ warp กลับบ้านนะ แต่เหมือนยีน่าโดนไล่มานะครับ ก็เลยต้องออกนะ ไม่งั้นเนี่ยยีน่าอาจจะใส่เราในพุ่มได้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวเราพักเบรกแล้วก็ปล่อยเพื่อนเล่นไปบ้างนะ แล้วก็เราฟาร์มนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่าตัว Nakroth นะครับ จะเก่งก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาวะเงินนำ คือ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเมนว่าเงินนำตัวอะไรก็เก่งมันไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ยดูสวยมาก เดี๋ยวผมอธิบายให้นะว่าทำไมนะครับ ตัว Nakroth นะครับทำไมถึงต้องเงินนำแล้วถึงจะเก่งนะ เพราะว่าตัว Nakroth เนี่ยเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะบางครับ แต่ว่ามี damage ค่อนข้างดี แล้วก็มีความคล่องตัวสูงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวละครอย่างเอรันดอร์นั่นเองนะครับ พอ เราเงินนำนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะปิดเรายากขึ้น บวกกับ damage เราจะแรงขึ้น แล้วก็ความคล่องตัวของเราเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ย สามารถแบบไปป่วนฝั่งตรงข้ามได้เยอะขึ้นมากๆนะครับ กลายเป็นว่าจาก damage ที่มันเหมือนจะแบบไม่ได้เยอะมากสำหรับ jungle ถ้าเกิดเทียบกับคีร่านะครับ เทียบกับหยาในช่วง late game เนาะ ตัวมันจะ damage ไม่เยอะมากครับ ไม่เท่ากับตัวละครพวกนั้น แต่ว่ามาแลกด้วยความคล่องตัวสูงมากๆ แล้วก็การหาเงินได้ง่ายมากๆ การแบบเล่นแบบจุกจิก เล่นแบบ เรียกว่าไงเล่นแบบว่าต่อเล็กต่อน้อยอ่ะมันทำได้ดีมากๆนะครับ กลายเป็นว่าแบบพอเงินมันนำอย่างนั้นอ่ะแล้วมันต่อเล็กต่อน้อยได้นะครับ การต่อเล็กๆของมันเนี่ยกลายเป็นแบบว่าบาดแผลที่ยิ่งใหญ่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Nakroth ก็เลยเป็นตัวที่เก่งเกมนำไม่ใช่เกมนำเก่งเมื่อเงินนำนะครับ ต่อให้เกมตามก็ได้ ทีมเราจะเงินตาม 3,000 ก็ได้ แต่ว่าตัว Nakroth ต้องเงินนำนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมอธิบายว่าตัวละครต้นเกมเนี่ยคือตัวละครแบบไหนนะครับ ตัวละครต้นเกมนะครับ คือตัวละครอย่างเช่นแวน ยีน่านะครับ คือ แวนเนี่ยมาถึงเวล1เก่งเลยถูกไหมยีน่าเนี่ยเวล2เก่งแล้วเก่งเวอร์แล้วนะครับ โดยไม่ต้องมีไอเทมไม่ต้องพึ่งไอเทมไม่ต้องพึ่งอะไรเลยนะครับ เก่งโดยธรรมชาตินะ แต่ตัว Nakroth ไม่ใช่นะครับ ตัว Nakroth เนี่ยคือต้องมีของมีเงินที่นำเขาเท่านั้นนะ มันจะต่างกันนะ มันจะต่างกัน แต่โดยรวมมันก็คือตัวละครที่เล่นต้นเกมนั่นแหละครับ ก็เผื่อแบบว่าใครจะได้ไปแยกแบบว่าตัวละครต้นเกมกับตัวละครที่ต้องใช้การเงินนำนะ หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นคลิปไฮไลท์ Nakroth แทบจะตลอดนะว่า Nakroth เนี่ยคลิปไฮไลท์ก็คือเงินนำนะครับ เวลเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบป่าฝั่งข้ามทีเดียวหายอะไรอย่างงี้นะครับ มันเป็นปกตินะ เพราะว่านั่นแหละครับ Nakroth ถ้าคุณเล่นแล้วเงินตาม แปลว่าคุณเล่น Nakroth ผิดอยู่นะ แล้วจังหวะนี้เราเก็บอ้อยไปได้ครับ งัดเอลสู่แล้วเพื่อนเราดึงโดนด้วย โอ้โห แล้วเขาแข่งนะ เรียบร้อยเลยเสียเชิง <laughs> คือใครเล่น Nakroth แล้วเงินตามนะครับ ผมบอกเลยว่าเล่นผิดนะ ถ้าเกิดเงินแบบว่ารู้สึกว่าแบบ เอ้ยเงินมันกำลังจะตามแล้วก็แบบกำลังจะเล่นยากแล้ว ให้เราไปหาฟาร์มแล้วก็หาเงินอาจจะไป split lane นะครับ ไป แยกดันบ้างไปแบบ tag lane เยอะๆบ้างนะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องทำนะ พยายามแบบเลิก fight นะครับ เลิกเข้าไป gank อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เน้นไปที่การหาเงินนะ แล้วจังหวะนี้เข้ามางานครับ โอ้ หลังจากเสียช็อตนั้นแล้วผมรู้สึกว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โมเมนตัมไม่ดีเลยครับ timing ไม่ได้แล้วนะ จริงๆตัวอ้อยเนี่ยก็คล้ายๆกับ Nakroth นะครับ แต่ตัวอ้อยเนี่ยมันเก่งต้นเกมเลยนะ เพราะว่าพอเลเวล2แล้วเนี่ย ตัวมันเนี่ยจะ OP อยู่นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็จะสไตล์คล้ายๆกับ Nakroth นะ แต่หลังจากโดน nerf มาผมมองว่าถ้าจะเล่น jungle สไตล์นี้นะครับ สไตล์แบบ เอ้ย จะเล่นน้อยเนี่ยเล่น Nakroth ดีกว่านะ แล้วจังหวะนี้ผมล้วงเอลสูเรียบร้อย น่าจะได้อ้อยนะครับ สวย จริงๆอยากได้ดีเดียนะ แต่ว่าพุ่งไปนู่นแล้วอะ น่าจะต้องออกนะครับ เอาอาดูอินไม่ลงนะ แล้วอย่างเราตีมังกรเงียบๆเลยครับ เดี๋ยวผมไปช่วยนะ <laughs> ดูก่อนว่า เขาตีทางไหนแล้ว มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราอาจจะต้องโฟกัส object นะครับ จริงๆอยากขึ้นบ้านได้แบบเปิดบ้านได้สักป้อมในป้อมหนึ่งนะครับ แบบเปิดป้อมลึกนะ สักป้อมหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถึง barrack นะ ในช่วง 8 นาที 9 นาทีเนี่ยผมมองว่าจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ dark เยอะขึ้นนะ แล้วจากนี้เพื่อนโดนโถมครับ โอ้ แต่ว่าต้องเล่นนะเนี่ย ฮายาเข้าแบบนี้ สวย แล้วน่าจะได้ต่อครับ สวยเลย หยานพอแล้วมั้งเพื่อน พอแล้ว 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 โอ้โห แล้วหยาน เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็น โอ้โห คือไฟมันจบไปแล้วนะครับ แต่ว่าหยานเราเนี่ยไปเล่นต่อนะ ก็ตามนั้นเลยครับ คือเวลาที่ไฟจบแบบนี้นะ ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่า เฮ้ย มันไฟจบแล้ว มันควรที่จะไปแบบ ไปทำ wave นะครับ ไปฟาร์ม มันจะได้ประโยชน์กว่าการที่แบบเราไป fight ให้สุดแล้วก็ตายนะ คือการไปทำแบบนั้นนะมันค่อนข้างจะเสียประโยชน์ เสียเวลาและเสียการเงินด้วยนะครับ จากนี้ผมดักลิเลียนาได้สวยมากๆนะ อุ้ยแล้วเอลสูซูมแม่นจัด แต่จริงๆเอลสูตานี้ก็แอบซูมแปลกๆนะ คือแม่นมาก แต่ว่ารายการเดินของเขาเนี่ยมันแบบแอบดูเหมือนแบบ เหมือนเล่นไม่ค่อยเป็นนะ แต่ว่าซูมแม่นมากๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึง แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าอย่างจังหวะนี้เขาเดินมาแบบดื้อๆนะครับ เรียบร้อย คือมาเดินแบบแถบแบบเขาเดินแปลกๆอ่ะ รายการเดินแล้วก็การแบบว่าหามุมซูมอะไรเงี้ยมันแปลกมาก แต่ว่าเขาซูมแม่นมากนะ เหมือนจะมีเว็บด้านล่างนะครับ ก็ยกหลอกนิดนึง <laughs> เดี๋ยวน่าจะขึ้นมาแหลกด้านล่างได้นะครับ เว็บนี้ แล้วก็ลีเดียเรียบร้อยไหม ไหว โอเคได้ป้อมครับ แล้วเก็บอ้อยมาได้ด้วยนะ เนี่ยเราพยายามจู้แล้วก็รอ skill นิดนึงนะครับ อย่าเข้าไปตีแบบไล่ตีมากเกินไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปได้แบบนั้นนะครับ จะทำให้แบบว่า เอ้ย เราไม่มี skill เข้านะ คือนาคอสมันเก่งตอนที่มันปาด skill 2นะครับ แล้วก็งัด skill 1นะ จบบ้านได้ปะเนี่ย เหมือนจะจบยากนะครับ โอเคผมหลบได้สวยอยู่นะ แล้วก็โหหยาน เราติดนิสัยเล่นสุดไปหน่อยนะ Dark ตัวนี้กำลังจะเกิดนะครับ Dark หรือมังกรอ่ะ น่าจะมังกรนะ มังกรนะครับ เดี๋ยว ผมน่าจะไม่ตีมังกรนะ จำไว้นะครับ พอเรา fight เสร็จนะ เรา fight เสร็จแล้วแบบ ฝั่งตรงข้ามเจ็บนะครับ สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการทำ wave นะ หรือการหาเงินนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ย เงินฉีกฝั่งตรงข้ามได้เนาะ เวทก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่แบบช่วยเราเงินฉีกฝั่งตรงข้ามได้นะ ตอนนี้ผมเก็บลายอยู่นะครับ ก็คือแบบหายไปจาก map อยู่นะ เนี่ยรอดักฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมว่าลิเลียต้องเดินมาเคลียร์ wave หนึ่งนะ โอ้โหแล้ว กำหมัดเลยนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะลิเลียเดี๋ยวมันจะต้องเคลียร์ wave หนึ่งเว้ย แล้วไฮยาไม่น่าโผล่มาเล่นเลย จริงๆไม่มีไฮยาเนี่ยผมน่าจะได้ลิเลียไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพื่อนแบบว่าอยากมาช่วยนะ เพื่อนอาจจะแบบ เอ้ย ไปช่วยหน่อย นาคอสอยู่คนเดียวนะ ก็ตามนั้นนะครับ ไม่เป็นไร ผมยังเล่นอยู่ฝั่งทางเดิมนะครับ เพราะว่าอย่าเราเล่นด้านล่างไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ wave ขึ้นไปนะครับ ด้านบนเนาะ แล้วก็ช่วยเราเนี่ยน่าจะเอา Dark ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น God Slayer แล้วนะ ก็ต้องแบบโฟกัสเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ตายไม่ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดตายเนี่ยเสี่ยงมากๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาฟ้าก่อนแล้วกันนะ อุ้ยแล้วแก๊กตายปะเนี่ย แล้วมีหยางเข้าไปรับอยู่ครับ สวยมาก ผมไปไม่ทันอ่ะ เฮ้ยท่าไม่ดีแล้วว่ะ แต่ได้อยู่ปะ โอเคได้อดูอินอยู่นะครับ เสียหยานได้มา2คิว วิ่งดึงสวยมาก เรียบร้อย อ้อยไม่กล้าเล่นนะครับ เฮ้ยสวยเนี่ยผมว่า ถอยกับแปล Dark ดีกว่านะครับ ถอยกับแปล Dark ดีกว่านะ ป่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแปล Dark นะ มีอ้อยนะครับ ถ้าอ้อยมาเล่นเราจะเล่นคนก่อนนะ ตอนนี้เขาติด wave ด้านบนด้วยนะครับ แล้วเหมือนยีน่าเนี่ยโหใจร้อนไปหน่อยเปล่าเพื่อน เรียบร้อยนะยีน่า โอ้ แบบนี้ทำให้เราแบบมีโอกาสจบบ้านได้สูงมากๆนะ เพราะว่าเขาเสียตัวสำคัญอย่างยีน่าไปนะครับ ยีน่าเนี่ยเรียกได้ว่าสำคัญในการรับ wave มากๆของทีมนู้นเลยนะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวเดียวที่กดดันคิกซี่ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็รับแก๊กได้ดีด้วยได้ แล้วก็รับแก๊กได้ดีด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมมาป่านิดนึงนะ แล้วก็โยกหลบ skill มาแบบพิ้วๆเลยนะครับ
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีบ้านศัตรูเลย
แบบนี้เราต้องรีบ เอ้ย ดึงสวยมาก บีบจบขึ้นบ้านแล้วครับ ตอนนี้ น่าจะจบได้นะ โอเค เรียบร้อยแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ คือจะบอกว่า Nakroth เนี่ยมันเล่นได้หลายสไตล์มากๆเนี่ย ถ้าหา jungle ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แบบเล่นได้เรื่อยๆนะ ผมเชียร์นะครับ ก็คือ Nakroth อ้อย คีร่า เอรันดอร์นะครับ มีสถานการณ์ให้เลือกใช้ได้เยอะมากๆ และเป็น jungle ใน meta ที่แบบ พอเล่นได้ดีมากๆนะครับ จริงๆมีวันเดอร์อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าวันเดอร์อาจจะใช้ของเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น jungle ที่ดีมากๆนะวันเดอร์ถ้าเกิดใน timing ที่โอเคนะครับ ฟาร์มได้ดีนะ ผมบอกเลยว่า เป็นตัวละครที่แบกทีมได้ดีมากๆครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย